ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 16 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรไงอาโมริมหวงการ์นาโชแต่ว่าแรชงดออกความคิดเห็นนะจ๊ะ เมื่องานนี้บริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองก็ย้ำเลยนะฮะว่าตัวรุกของอาริอาโนการ์นาโช อยู่ในแผนงานของเขาแต่ว่ากองหน้ามาคาแรชฟอร์ดนั้นขึ้นกับหลายปัจจัยขอไม่ลงรายละเอียดเพิ่มเติมในครั้งนี้นะโดยการ์นาโชเองโดนโยงกับทางด้านของนาโปลีด้านแรชฟอร์ดก็เป็นข่าวกับทางด้านของเอซีมิลานว่าสองแข้งแนวรุกจะถูกจำหน่ายตลาดรอบนี้เพื่อจะรักษากฎกำไรและก็เสถียรภาพของลีกอย่างไรก็ตามอาโมริมแย้งว่าแข้งวัย10 ปีรายนี้มีอนาคตที่ดีกับทีมเลยนะเรื่องนั้นชัดเจนเขาเป็นคนมีของก็ต้องเรียนรู้เพื่อจะเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างไปอาโมริมได้กล่าวกับทางด้านของเกมพบกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเด็กเองนั้นมันจำเป็นจะต้องเล่นให้ดีขึ้นเมื่อยืนตัวในตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมามากในการกลับไปรักษาตำแหน่งเมื่อได้ครองบอลกับทางด้านของตนเองแต่การทำแบบนั้นเองบางทีเขาอาจจะไม่ได้พาตนเองนั้นไปยืนตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อที่จะรอการโต้กลับแบบที่เห็นอยู่บ่อยครั้งในอดีตเพราะผมเองนั้นอยากจะให้วินัยการป้องกันแน่นอนแน่นก่อนฉะนั้นค่อยตั้งลำกันไปทั้งทีมสู่พื้นที่สุดท้ายในการแข่งขันเขาเองนั้นก็กำลังหาทางทำให้ได้ดีที่สุดนะฮะในระบบนี้ระหว่างซ้อมพัฒนาขึ้นจริงๆแมตช์ล่าสุดในศึก FA คัพรอบ 3 เป็นตัวจริงไว้มาดูในเกมกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันรักษาตำแหน่งได้ไหมโดยเอเชียนแฮนดิแคปบอกว่าแมนยูนั้นมีโอกาสนะฮะที่จะชนะในเกมนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์แมนยูของเรากันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแกรี่ไม่แปลกใจถ้าแรชฟอร์ดและการ์นาโชจะย้ายทีมนะเมื่องานนี้มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนยูบอกว่าตัวเขาเองนั้นจะไม่แปลกใจเลยหากว่าทั้งมาคาแรชฟอร์ดและก็อาเลอโนการ์นาโชจะย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยแรชฟอร์ดนั้นจอที่จะได้ย้ายออกจากทางทีมหลังตัวแทนเดินทางไปเจรจากับเอซีมิลานที่อิตาลีส่วนในรายของการ์นาโชแม้จะถูกมองว่าอนาคตไกลและก็มีศักยภาพเป็นยอดทีมในอนาคตแต่ว่าเริ่มมีการคาดเดานะฮะเรื่องการย้ายทีมเช่นกันซึ่งในมุมมองของแกรี่เองชี้เลยนะว่าคงไม่แปลกใจแน่นอนหากว่าบริเวณอาโมริมตัดสินใจที่จะปล่อยตัวเขาออกไปโดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีข่าวยืนยันในการเสนอเพื่อจะซื้อการ์นาโชและมีข่าวใหม่ในครั้งนี้นะฮะเพิ่มเติมมาในครั้งนี้ว่าเกี่ยวกับแรชฟอร์ดว่าจะโดนปล่อยยืมตัวหรือว่าย้ายกับสโมสรอื่นไหมผมจะไม่แปลกใจเลยนะหากอาโมริมตัดสินใจในครั้งใหญ่นี้แกรี่นะผมก็ได้กรอกกับทางของโอเวอร์แรฟนะฮะผมไม่คิดนะว่าเขาจะมีอะไรจะเสียเราเห็นมาหมดแล้วตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมานักเตะที่มีพรสวรรค์เหล่านี้ไม่สามารถจะแสดงผลงานอย่างสม่ำเสมอและก็ไม่อาจจะพาแมนเชสเตอร์เด็ดไปถึงจุดสุดยอดลองนึกถึงสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาบางครั้งความขัดแย้งครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับนักเตะชั้นนำแต่เขาต้องคุมทุกอย่างเอาไว้ โดยบางครั้งเองมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ยุติธรรมนะฮะ บางครั้งมันก็ช็อกเหมือนกันสำหรับนักเตะที่อยู่กับสโมสร แต่ถ้าคุณมองย้อนกลับไปและคิดว่าเมื่อเขาหรือว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเข้ามาใหม่ นอชแมน ไวท์ไซส์ และก็พรอยอินก็ถูกปล่อยออกจากทางทีมในช่วงแรก หลังจากนั้นก็จะมียัสตัม เดวิดเบคแฮม รอยคีน รุดฟานิโตรอย แข้งระดับชั้นนำที่เกิดขึ้น คุณคิดว่านักเตะเหล่านี้ไม่สามารถจะออกจากทีมได้ มันไม่ถูกต้องหรอกนะ แต่เขาก็ทำเพื่อจะควบคุมสถานการณ์ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามที บางทีโรเบน อาโมริมอาจจะต้องไปหาผู้เล่นที่มีโปรไฟล์ระดับสูง และพูดว่าฉันรับผิดชอบที่นี่ ฉันไม่สนใจนะว่านายจะเป็นใคร ฉันจะนำมาตรฐานนี้มาใช้กับสโมสรแห่งนี้ และถ้านายทำไม่ได้ตามนั้น ฉันไม่สนว่านายจะมีความสามารถหรือว่ามีค่าแค่ไหน แฟนบอลจะคิดยังไง เงินเดือนเท่าไหร่กันนะนี่จะเป็นช่วงตลาดซื้อขายนักเตะครั้งใหญ่ อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าที่เราคิด แต่ถ้าการ์นาโชและก็แรชฟอร์ดย้ายออกไป มันอาจจะเป็นการย้ายทีมครั้งใหญ่ ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้ามีการเคลียร์ทีมเล็กๆไป และซื้อผู้เล่น1หรือว่า2คนเข้ามาในครั้งนี้นั่นเองนะแต่ผมเป็นว่างานนี้แกรี่ก็พูดจากใจนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงขาดทุนก็ยอมนะเมื่อแมนยูเองพร้อมที่จะเปิดรับทุกข้อเสนอในการเจรจาที่จะปล่อยแอนโทนี โดยการนี้แมนยูพร้อมเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยกับทุกทีมที่สนใจจะได้ตัวเดอะหมุนแอนโทนีไปเสริมเกมรุก โดยสกายสปอร์ตสื่อในอังกฤษออกมารายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกทีมที่สนใจจะได้ตัวแอนโทนีโดยคาดการณ์กันว่าจะปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยตอนนี้ทีมที่แสดงความสนใจอยากได้แนวรุกชาวบราซิเลียนก็คือเรอัลเบติส ทีมจากลาลิกาสเปนที่กำลังมองหาตำแหน่งผู้เล่นปีกรายใหม่เข้ามาแทนที่อาซาสดีเยาแข้งดาวรุ่งทีมชาติสเปนชุด U21 ปีที่ย้ายไปเล่นกับทางด้านของโคโมในอิตาลีด้วยราคาอยู่ที่ 12 ล้านยูโรทั้งนี้แอนโทนีในวัย 24 ปีย้ายมาจากทางด้านของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเมื่อปี 2022 โดยค่าตัวที่สูงถึง 85 ล้านปอนด์และก็ยังคงมีสัญญากับทีมผีแดงจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 โดยในฤดูกาลนี้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 6 นัด ยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยในขณะนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ไม่น่าแปลกใจนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงตัวเลขน่าเป็นห่วงพอกันเคล็ดก่อนเกมที่แมนยูพบกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันในขณะนี้ โดยวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคมจะมีเกมพรีเมียร์ลีกเตะกัน 2 คู่นะฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเกมที่แมนยูจะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตัน โดยเราเองจะมาพูดถึงเกร็ดสำหรับการดวลกันของปีศาจแดง และก็นักบุญยกนี้กันสักหน่อยนะ เริ่มกันที่การเจอกันนะครับโดยในเกมพรีเมียร์ลีก 15 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนั้น แมนยูไม่เคยเป็นฝ่ายแพ้เลย โดยพวกเขาเป็นฝ่ายชนะไป 7 เกม ส่วนที่เหลือ 8 นัดนั้นจบลงด้วยกันแบ่งกันไป ทีมละ1แต้มขณะที่ครั้งสุดท้ายที่ทางด้านของฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเก็บชัยเหนือแมนยูได้ต้องย้อนไปถึงช่วงเดือนมกราคมปี 2016 ที่บุกไปชนะถึงทีมโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยสกอร์ 0-1 ยิ่งไปกว่านั้นหากนับตั้งแต่ปี 1988 เป็นต้นมาและก็เซาท์แฮมป์ตันก็กลับจากการเยือนแมนยูในลีกพร้อมกับที่ได้รับชัยชนะเพียงแค่2หนในครั้งนี้เท่านั้นถ้าจะมีอะไรที่พอจะไปทำให้แฟนบอลของพวกเขามีกำลังใจได้บ้างก็คือในเกมลีก 10 นัดหลังสุดที่มาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดเซาท์แฮมป์ตันยังคงพอจะมีแต้มติดมือมาบ้างจนแพ้ไปเพียงแค่3หนต่างกับช่วง 14 นัดแรกที่ไปเยือนแมนยูในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่แพ้ไปมากถึง 13 เกมในครั้งนี้ด้วยกัน ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านกับทีมเยือนที่ตอนนี้แย่พอๆกันนะโดยต้องอย่างที่รู้กันดีนะว่าเกมลีก 3 นัดหลังสุดที่แมนยูได้เล่นในบ้านของตนเองนั้นนะฮะพวกเขาไม่มีแต้มติดมือเลยประกอบด้วยการแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-3 พ่ายบอร์นมัธ 0-3 และก็ปราชัยต่อนิวคาสเซิล 0-2 โดยครั้งสุดท้ายที่แมนยูแพ้ในลีกคาบ้านของตนเองนั้นติดต่อกันมากกว่าหนนี้นั้นต้องย้อนไปถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 1934 ที่เคยแพ้ในลีกคาบ้านไป 5 นัดติดต่อกันซึ่งตอนนั้นพวกเขาก็เล่นอยู่ในลีกระดับ 2 ในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปส่วนถ้านับเฉพาะในลีกสุดๆเองต้องย้อนไปไกลกว่านั้นคือที่ช่วงตุลาคมปี 1930 ที่เคยแพ้คาบ้านไป 6 นัดรวดอย่างไรก็ตามนะฮะเซาท์แฮมป์ตันเองก็ไม่ได้มีอาการดีกว่ากันสำหรับการเล่นเกมเยือนเพราะในเกมพรีเมียร์ลีก 17 นัดหลังสุดที่ต้องออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยพวกเขาก็เก็บชัยชนะไม่ได้แม้แต่หนเดียวแบ่งเป็นการเสมอกัน 4 เกมกับแพ้ 13 นัดในหน้าประวัติศาสตร์เองของเซาท์แฮมป์ตันนั้นมีเพียงแค่ช่วงเดียวนะฮะเท่านั้นที่พวกเขา เคยไร้ชัยในเกมลีกสูงสุดนอกบ้านติดต่อกันนานกว่าปัจจุบันนั่นก็คือระหว่างช่วงเดือนมีนาคมปี 1985 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ในปี 1986 ที่เคยทำเอาไว้มากถึง 19 นัดรวดในครั้งนี้และสุดท้ายแทบจะการันตีประตูเลยในช่วง 11 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนั้นมีเพียงคนเดียวที่มันจบลงไปด้วยการเสมอ 0-0 นั่นก็คือเกมลีกเมื่อวันที่ 12 มีนาคมปี 2023 ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ส่วนเกมที่มีการทำประตูร่วมกันเยอะที่สุดได้แก่เกมในลีกวันที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 2021 ที่แมนยูนั้นเปิดบ้านถล่มอีกฝ่ายไปถึง 9-0 ในครั้งนี้ และสุดท้ายนะผมก็จะเป็นอามัดในการลุ้นสร้างประวัติศาสตร์นะ โดยในช่วงท้ายเกมหลายเกมที่ผ่านมาทางด้านของทางฝั่งอามัดเดียนโรนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในตัวความหวังในเกมรุกของทางฝั่งแมนยูนะฮะโดยจนถึงตอนนี้เขาทำประตูในลีกไปได้แล้วมากถึง3ลูกรวมถึงทำแอสซิสต์ได้มากถึง6คนด้วยกันด้วยเหตุนี้เองถ้าหากว่าในเกมนี้อามัดทำได้อย่างน้อย1ประตูและก็อีก1แอสซิสต์ดาวเตะชาวไอวอรี่โคสต์ก็จะเป็นนักเตะจากชาติในทวีปแอฟริกาคนแรกที่มีส่วนร่วมกับประตูให้แมนยูในเกมพรีเมียร์ลีกต่อ1ฤดูกาลและแตะเลข2หลักในครั้งนี้ทันทีเลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ